ครับ สวัสดีครับ เป็นบอกแกนแฟนลำเพลินครับ เฮามาสัมภาษณ์สดๆ กับผู้ชมนะครับ มาหน้าเวทีนะครับ ว่าเพิ่นรู้สึกจังไดครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ หมอลำฤดูกาลแรกนะครับผม แล้วเพิ่นเดินทางมาจากไหน บ้านสายแห่แค่สายปืออยู่ทางไหนนะครับผม สวัสดีครับอ้าย การเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับ สดๆ ด้านหน้าเวทีนะครับผม
ครับผม
อ้ายนี่เป็นคนทางไหนครับผม
เป็นคนขอนแก่น อำเภอเวียงใหญ่ครับผม
นี่ครับ แล้วเป็นไงครับ ก็ได้มาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ในมื้อนี้ครับผม
ก็เพราะว่าติดตามเครื่องเสียงของไอ้ชอช้างกับไอ้ของเสี่ยนนท์มาโดนแล้ว ก็เลยแบบเอกเลยว่าเอามาฟังเบิ่ง อันนี้มาฟังครั้งที่สอง ครั้งแรกนี่ฝนตกครับ
แม่นครับ ฝนตกแบบเสียดายครับ รอบแรกที่มาเนาะ
ครับ
ฝนตกกำลังหลาย
ครับ
ฝนตกแป๊บเดียวเนี่ยหยุดเล่นเลย
แม่นครับ แต่ว่ายังยอมเพิ่นชนะขึ้นมาได้ ชอช้างเพิ่นเฮ็ดได้รถแห่ แต่ว่าเพิ่นได้โอกาสจากเสี่ยนนท์มาเฮ็ด เพราะว่าเสี่ยนนท์เป็นอาจารย์ ชอช้างเป็นอาจารย์ผู้หนึ่ง แล้วก็มาต้องมาเบิ่งเรื่องของรถบกเนี่ย เดี๋ยวมื้อที่ 1 ตุลาเนี่ย บางบ่อเนี่ย เขาได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะครับ วันที่ 1 ตุลานะครับ อยู่บางบ่อ
บางบ่อครับ
ครับ อย่าลืมมาได้
นะครับ ว่าอยู่บ่เกิน 5 กิโล จากของอยู่ ว่าผมอยู่เนี่ย มาของอยู่เนี่ย ผมอยู่คลองด่าน แต่ว่าวันนี้ก็เลยว่ามันอยู่ใกล้ เลยมา อันจริงอะ แต่อยู่บ่ไกลปานใด ก็เลยขับเลยพากันมา มาได้ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะก็แน่นประเทศ แต่ว่ามามื้อนี้เนี่ยแน่นม่วน ขนาดเจ้าหน้าที่สั่งลดเสียงลงสองเทื่อ ยังว่ามวนอยู่เลยตอน
นั้นครับ แล้วเป็นไงครับ ความรู้สึกที่เห็นแสงสีเสียงในมื้อนี้ครับผม แล้วก็บรรยากาศรอบ
ก็ว่าอันยาเรียกไอ้บอสโจว่า อันยาสังกะสีแตกเรียกมานะ ก็เลยบอกว่าครับ เนี่ย อยากมาสัมผัสว่าบ่มีฝน บ่มีหยัง บ่มีฝน อะไรแบบว่า เด็กเสียงเสียงการใส่เทียบแบบไอ้ เรียกว่า ทุกคนไอ้ของอันนั้น ครับผมที่อยากฟังเรื่องนั้นฟังบ่ได้ รื่องเพราะว่าฝนมันตก เพราะว่ามื้อนี้เปี้ยอีหลี
สุดยอด
นะครับ
เสียแล้วนะ
แย่ครับผมเปี้ยอีหลีครับ
สุดยอดครับนี่นะครับเป็นครับความรู้สึกครับ บรรยากาศนะครับสดๆที่พี่น้องได้เห็นและความรู้สึกจากท่านผู้ชมและจากผู้บริโภคนะครับที่ ได้เห็นกับตาฟังกับหู
ครับผม
กันบ่ครับ
ครับผม
แล้วก็ความรู้สึกทั้งหลายที่ เพื่อนได้บรรยายมาเนี่ยก็ อยากให้พี่น้องได้ฟังได้เห็นแล้วเจ้าและมีอย่างที่จะฝากถึงองค์กรแล้วก็เสี่ยนนท์แล้วก็บอสบ่ครับผม
มันเฮ็ดไปมาตรฐานสูงแล้ว ว่ามีเอาปีหน้าวันนี้ซอย LED ทั้งนั้นแม่นบ่แม่นครับผมครับแล้วว่า มันเฮ็ดมาตรฐานไว้สูงก็สูงขึ้นเรื่อยๆก็ มันก็ตามมาเรื่อยๆก็ พูดเลยว่าอยากจะว่าผม อยากจะว่ามา อยากถามเรื่องดูว่ามันเป็นยังไงแบบไหน ลองมาฟังดูครับ ฟังกับหูดูกับตาว่ามันจะเป็นยังไงของระบบ300 ปี ปีนี้ ว่า เสี่ยนนท์แล้วก็บอสโจเราก็ลงทุนเยอะก็ลองมาดูครับ
ครับผมขอบคุณนะครับไอ้ที่ให้การตอบรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เป็นหมอลำปีแรกนะครับแต่กับผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารผู้สร้างสรรค์ผลงานกับมากด้วยประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียหน่อย ก็จะเป็นเฮียหน่อยนะครับบอสนะครับความยิ่งใหญ่อลังการทั้งสองวงนะครับเอามาจัดเต็มให้พี่น้องได้ชมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม ในบัตรทางโซนได้จาก190 บาทนะครับผม190 บาทถามว่าแพงบ่กับ ราคาที่เขาจับต้องได้ กับความสุขที่เขา ได้สัมผัส
วันที่หนึ่งนี่
เหมือนกันครับ
190เหมือนกันขอ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาดูกันได้นะครับที่ตลาดเสริมสุขบางบ่อนะครับ
ได้พ่อได้แล้วเนาะ
ครับผม
โอ้กับกีฬา บอสโจและชาวคณะ ทีมงาน300กว่าชีวิตมาบ้านความสุขความสนุกสนาน ความยิ่งใหญ่ของแสงสีเสียงนะครับ
แล้วก็วันที่2อยู่ที่ตลาดที่บางพลีก็มาดูกันได้นะครับ
วันที่2นี่จะเป็นงานของมหาช่วย ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมครับแล้วอาจจะมี ปรับเปลี่ยนสคริปต์เพลงนะครับว่าให้รับ กับแบบเข้านะครับผม
ที่ผม ในเมืองสาวน้อยน่ะ มาสร้าง ไปปรับจูนระบบให้แล้วมานี่ ว่าแม่งของเขา นี่ผมจะไปสัมผัสเบิ่งว่ามันแน่นขนาดไหน แต่ว่าภาษานี่เพิ่นจะเฮ็ดไว้มาตรฐานไว้สูงคือกัน แต่ว่าของไอ้ VR หรือไอ้หมอลำใจเกินร้อยเนี่ย เพิ่นก็ปรับแต่งเองของเพิ่นเอง เพิ่นก็ได้มาตรฐานของเพิ่น นี่แหละครับ
แสดงว่าอ้ายก็เบิ่งละไอ้ได้เบิ่งเครื่องเสียงของหมอลำหลายๆ คณะ
แม่นครับผม แต่ว่าเขาจะไปลองฟังของโอเอ ระเบียบวาทะศิลป์ ว่ามันเป็นแบบใดของระบบเสียงเอกซาวด์ แล้วก็ของระบบเนี่ยใช้ของเอกตัวเก่าอยู่ ก็เลยว่าปฐมเนี่ยยังไม่ได้ฟังไอ้เพิ่น เพราะว่าวันอาทิตย์แบบนี้ มีอยู่ ของปฐมอยู่แค่ภาษา บ่รู้จำได้ว่าไหน ก็เลยว่าสิลองไปฟังเพิ่นเบิ่ง
โอเคครับ นี่ครับ ขอบคุณอ้ายหลายๆ นะครับ ที่ให้ความคิดเห็นให้การตอบรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 12 ก็ไปพบไปพ้อกันนะครับผม ที่ตลาดสมสุข บางบ่อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับอ้ายครับผม ไปพิสูจน์ วันที่ 1 ด้วย
ตลาดบางบ่อ
วันที่ 12 นี่เป็นแถวบาง
ของเกตบางพลี
ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณอ้ายหลายๆ ครับ เจ้าเฮาสิมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง
วันที่ 1
โอเคครับผม ครับ นี่แหละครับอ้าย นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศสดๆ แล้วก็คำเว้าคำสัมภาษณ์นะครับ ของอ้ายเพิ่นที่ติดตามหมอลำนะครับ หลายคณะหลายวงนะครับ ที่ฟังเครื่องเสียงนะครับ กับเพิ่นให้การตอบรับและก็ให้ความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นแล้วก็หลายๆ อย่างนะครับ ท่านที่พี่น้องได้ยินนะครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณอ้ายเด้อครับผม ที่ให้การตอบรับคณะหมอเพลงหมอลำน้องใหม่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ถึงจะเป็นหมอลำปีแรก แต่ผู้บริหารนะครับ มากด้วยประสบการณ์ มากด้วยประสบการณ์ มากด้วยความคิดนะครับ ผู้ชายสมองเพชรคนนี้นะครับ บอสโจ ยมมณีครับ และเสี่ยวนะครับ เฮียหน่อย เฮียหน่อยแห่งอีสานนครศรีนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องครับ แต่คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ด้วยความฮักความแพงกับพี่น้อง มีความสุขความเจริญ ความคิดประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สวัสดีครับ